เปิดประตูสู่อนาคตที่สดใสกับสกรระดับตำบลฟากห้วย สวัสดีครับ สกรระดับตำบลฟากห้วย เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดโลกทัศน์ใหม่แห่งการเรียนรู้สู่เส้นทางแห่งความสำเร็จไปกับเราสกรระดับตำบลฟากห้วย เริ่มแล้ววันนี้ สกรระดับตำบลฟากห้วยเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ ดังนี้ หนึ่ง ระดับประถมศึกษา สอง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สาม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มาร่วมสร้างฝันให้เป็นจริงกับโอกาสทางการศึกษา มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวแห่งการเรียนรู้ไปกับเรา โอกาสแห่งการเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ ปลดล็อกศักยภาพในตัวคุณ สู่การเรียนรู้เพื่อสร้างอนาคตที่ยั่งยืน สนใจยื่นหลักฐานการสมัคร ได้ด้วยตนเอง หลักฐานที่ใช้ในการสมัคร มีดังนี้ หนึ่ง สำเนาทะเบียนบ้าน สอง สำเนาบัตรประชาชน สาม สำเนาวุฒิการศึกษาเดิม สี่ สำเนาใบเปลี่ยนชื่อนามสกุล ถ้ามี ห้า สำเนาบัตรประชาชนพ่อ แม่ หก รูปถ่ายหนึ่งนิ้วจำนวนสองใบ สนใจติดต่อสอบถามครูเชษฐ์เพิ่มเติม ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า สาม สอง เก้า ได้ทุกวัน แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ